ออเดอร์มื้อนี้ค่ะพี่น้อง ไส้กรอก ไส้กรอกหมูล้วนกะละมังหนึ่ง ไส้กรอกวุ้นเส้น แหนมตุ้มจิ๋ว ไส้กรอกเนื้อค่ะ นี่ค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ มีสี่อย่าง ไผบ่ทันได้ซิมรสชาติก็สั่งเข้ามาเด้อค่ะเด้อ รับรอง อร่อย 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 แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลี นะคะ ค่ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วค่ะ ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกหมูวุ้นเส้น หมูแดดเดียว แล้วก็กับแหนมตุ้มจิ๋วนี่ค่ะ ออเดอร์ที่สิส่งวันจันทร์นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็คือสิมีออเดอร์เข้ามาอีก ไผบ่ทันได้สั่งก็สั่งได้เด้อค่ะเนี่ย รับรอง อร่อย แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ สั่งเข้ามาโลดค่ะ ราคาก็บ่แพง ส่งห้องเย็นให้ ราคาของส่ง เอ้ย ราคาห้องเย็นกะแล้วแต่น้ำหนักค่ะ บ่เกิน 3 กิโลก็ 120 บ่เกิน 5 กิโลกะ 150 บ่เกิน 10 กิโลกะ 200 ค่ะ ค่าส่ง แต่ว่าคุณภาพนี่แน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาส่งห้องเย็นค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้สั่งก็สั่งเข้ามาเด้อค่ะ เดี๋ยวสิลงเฟซให้